นี่เราจะมาพูดถึงเรื่องอิริยาบถเดินละเดินเนี่ยเราเอาสมมติว่ามีร่องกระดานหรือร่องกระเบื้องที่มันปูพื้นน่ะนะ แล้วก็เป็นเหมือนกับทางเดินจงกรมเลยเป็นเส้นตรงไปแล้วก็ยืนเอาเท้าเนี่ยนะ ก็คู่ขนานกันไปกับร่องพื้นน่ะถ้าใครปลายเท้าแบะก็ให้บิดปลายเท้าหน่อยหนึ่งให้ขนานกับเส้นร่องกระดานหรือร่องพื้น แล้วก็ คือคนที่ ครูบาอาจารย์บอกว่าคนที่ปลายเท้าแบะเวลาเสือกเท้าปลายเท้ามันแบะออกนะมันเรียก คนหลงแต่คนที่เดินจิกปลายเท้าคนที่มีนิสัยโลภ นะคนที่ลงเดินลงส้นเท้าคนมีนิสัยโกรธคือโทสะจริต นะคนแบะปลายเท้าหลง คราวนี้เรามีวิธีการเดิน ก็คือเราบิดปลายเท้าให้ขนานกับเส้น ยกเท้าเราหัดยกเท้าก่อนเรายืนอยู่เนี่ยตรงๆมือวางตรงหรือกอดอกก็ได้ คอวางตรงแล้วก็แต่มองต่ำอย่าก้มอย่าเงยนักถ้าก้มมากเดี๋ยวสมาธิมันมาก เวลาหัดยกเท้าเนี่ยนะ หัดยกเท้านะปลายเท้ากับส้นเท้าให้มันเสมอเสมอแล้วเข่าอย่างงอพอยกขวาเอ็นไปทางซ้ายยกซ้ายเอ็นไปทางขวา ก่อนปลายเท้าส้นเท้าเนี่ยยกให้ขนานขนานกับพื้นขึ้นมาเนี่ยเราสังเกตว่าใต้ฝ่าเท้าตรงกลางฝ่าเท้าเนี่ย ค่อนไปด้านบนของฝ่าเท้าหน่อยไม่ใช่บนหลังเท้านะใต้ฝ่าเท้านั่นแหละ ก่อนเท้าจะพ้นพื้นมันจะมีเหนียวนึบ หรือไม่งั้นก่อนฝ่าเท้าจะพ้นพื้นมันจะมีวูบหนึ่ง นะเป็นความรู้สึก หรือถ้าเป็นความรู้สึกที่ถ้าเราจับง่ายๆหน่อยก็เหนียวนึบหนึ่งที่กลางฝ่าเท้า นะ แล้วเสือกไปตั้งสติ5นิ้วเท้าเนี่ยอาจจะมีลมปะทะเท้าหรือมีความเสียวบางคนก็จับความเสียวได้หรือสู้ซ่าสู้ซ่าที่ปลายเท้า นะเป็นความรู้สึก ความเสียวกับความรู้สึกก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่บางคนเขาอาจจะมีสติที่ ชัดเจนหน่อยไม่ค่อยฟุ้งซ่านมันก็เลยเห็นความเป็นความเสียวด้วย เสือกไปตั้งสติ5นิ้วเท้าวางลงเท้ากระทบพื้นก็รู้ เราทำให้ถ้ายังจับไม่ได้เลยอย่างเดินเยินหยาบเดินเร็วหน่อยแล้วก็จับให้ได้ความรู้สึกนึบหนึ่งนึบหนึ่งขณะยกเนี่ยทุกครั้งเสือกไปตรงๆ เท้ากระทบพื้นเข่ายังงอมากนักถ้างอมากแล้วเดี๋ยวสมาธิมันมาก ทำอย่างเงี้ยพอในระหว่างที่เดินจับความรู้สึกอยู่มันจะตึงตั้งแต่เท้าขึ้นมาแหละพอจับไปมากๆจะตึงเท้าขึ้นมาจนกระทั่งถึงบั้นเอวจนกระทั่งถึง แน่นหน้าอกและเครียดศีรษะอาจจะเดินโซซัดโซเทโคงเคลงอะไรก็จับความรู้สึกใต้ฝ่าเท้าให้ชัดเจนไปเรื่อยๆเลย นะพยายามให้ได้ทุกก้าวมันจะได้ความรู้สึกที่ต่อเนื่องเหมือนกับเราสีไม้ขีดไฟต้องสีให้ต่อเนื่องไฟมันถึงจะติด นี่เราจับความรู้สึกก็เหมือนกับสีไม้ขีดไฟเหมือนกัน นึบหนึ่งนึบหนึ่งนึบหนึ่งเผลอไปตั้งสติใหม่ตรงนึบหนึ่งพอมันจะหายไปเราเน้นความรู้สึกนึบหนึ่งให้ชัดเจนพอมันมีปุ๊บนะ เดี๋ยวพอเราจับได้ต่อเนื่องปุ๊บอาการตื้ออาการตันแน่นอกเครียดศีรษะเนี่ยมันจะค่อยโปร่งออกไปเองตัวที่โคลงเคลงโคลงเคลงก็จะเริ่ม สงบเป็นปกติ ถ้าเราจับความรู้สึกชัดๆเนี่ยนะพอมันตึงเครียดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยความฟุ้งซ่านจิตที่คิดฟุ้งซ่านไปทางอื่นเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปแล้วมันจะสติเราก็จะไหลวนอยู่ ในร่างกายจนกระทั่ง เห็นความรู้สึกที่ชัดเจนเดินไปตัวก็เบาแล้วเราก็จับความรู้สึกที่ชัดเจนเข้าไปเรื่อยๆนี่อิริยาบถเดิน ส่วนอิริยาบถอื่น นะเช่นจากนั่งเป็นยืนยืนเป็นเดินเดินเป็นนอนอะไรเนี่ยสลับกันนะนั่งนอนยืนเดินเนี่ยนะ จะเหลียวซ้ายแล้วขวา ถ้าเหลียวไปทางซ้ายเราก็ดูเส้นหลังเนี่ยที่คอเนี่ย เส้นหลังคอนะด้านหลังมันจะตึงเหลียวซ้ายตึงขึ้นขวาเหลียวขวาตึงขึ้นซ้าย นะแล้วก็ดู เหลียวซ้ายแลขวาหรือกำหนดการเคลื่อนไหวก็ได้ความรู้สึก จะส่งมือไป นะคู่ไว้เข้าเหยียดไว้ออกเรามีสติสัมปชัญญะ เวลาเดินเราควรกอดอกหรืออย่าแกว่งมือมันจะเป็นสองอารมณ์ นะเราจะเคี้ยวอาหาร แล้วก็กำหนดขากรรไกร ขยับไปขยับมาเคี้ยวให้ละเอียด แล้วเวลากลืนอาหารกระทบที่หลอดคอกระทบกระเพาะอะไรเราก็ตามสติตามดูจะถ่ายจะละปัสสาวะก็เหมือนกันเราก็ดูความรู้สึกที่มันกระทบ ปัสสาวะออกมามันกระทบมีความรู้สึกอุจจาระออกมากระทบมีความรู้สึกจะใส่เสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าอะไรเราก็ให้มีสติสัมปชัญญะ ในอิริยาบถทั้งสี่เนี่ยเราทำให้มันคล้ายๆต่อเนื่องถึงกันหมด